ยินก็มี
เอิ้นพี่น้องแล้วมาดู
บ่บ่าเลย
ตัวนี้เจ้าอาจสิใส่ได้แต่เฮาเลย
มาเด้อพี่น้องมากินตำหอยนำกัน
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
จ้า
ใส่ได้มันเป็นยืด
สบายดี
อืม
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาทุกคน ตำหอย
สบายดี
ตำหอยน้ำมีผู้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กินตำหอยกินตำหอย
มาว่า
มื้อนี้
เอาละกินตำหอย
กินหอมขนาดเนาะ
มื้อนี้สะโบมาพี่พี่น้องเอ้ย
น้ำมีผู้
มาหามีผู้
มา
อันนั้นเขาอยากถามว่าส่งขายาวตัวอีนางโบว่าสิเอาหาจะขายออกแล้ว
เด้ลูก เด้
ตัวไหน
ตัวนางโบสิเอามาไปขายเติมๆมันหน่อยๆนะ
บัวผ้ามาตัวนี้
อยู่แล้วนี่แหละ
มาเด้อพี่น้องมาทุกคน
บัวแล้วมันเป็นมือหนึ่ง
เออมือหนึ่งอะอยู่บ่แม่นเขาจะเอาไปบ่มันอยู่กระสอบตัวน่ะ
คันมือหนึ่งนะ
อยู่กระสอบเออ
มาเด้อชาโบบุกินน้ำบ่
อืมคือเซ็กซี่
บ่พา
อืมกินแม่
มันก็เป็นกินเพอมามึงได้
กินไหมบัวพา
กินแต่คำ
มาเข้าไปกินน้ำแจ๊ข้ามปะ
ยัง สายเดี่ยวสายชินตีเดียวนี่
หึ
มันบ่
สายเดี่ยวสายชินตีเดียวนี่
กิน
มันบ่แซ่บก็จังว่ากัน
กิน กินตำหอยก่อนนี่มาเฮ้ย มาน้องจอย
โอ้
บ่
มาเด้อพี่น้อง
เรียกว่าสายเดี่ยวสายสิน
เฮ้ยบัวพามาไหม
อัน หึเอาเฮ้ยบัวผ้าแล้วไปเป็นเฮ้ยแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ไปแบบนี้มันก็คักอยู่ดอก
ป้ากับดอกไผ่เริ่มไปแล้ว
อาหิมากินตำหอยนี่
อ่า เอาอันราสิมาว่าสิกินแกงหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาแกง
จักแซ่บบ่แซ่บแล้วบ่มีอะนะ มักเล่นกับบ่มี
เออ
แล้วให้ป้าอันป้าอยู่เฮือนน่ะแกง
แซ่บ มาไหมเฮ้ย
เออ
แต่ว่าอันกินแกงหน่อไม้ก้อนแม่ว่ะบ่
เออ
ว่าสิสิไปกินนั่นอยู่งานเฮือนแจกว่าไปโมบุญ
กินได้ต้มมังถั่ว
เออ
ไปกินข้าวปุ้นว่ะ มาเพราะว่า
พระพระเจ้า พระเจ้ายุทธ
กินน้ำก็ได้พี่น้อง
พระเจ้ายุทธย้อน
มี
ย้อน
น้ำ
ผู้ยัด
ที่ปงซบมาเด้
ไปหน่อยนี่ เออมาผัด
มัน มันก็เลย
ป้าผัดเอิ้นถาม
อันนั้นรายงานอยู่ได้
ในใส่อันเอือเตียงในใส่เฮือนนั่นอีมัดนะว่าซั่น
โอเคลูก thank you
ห้อยผู้แล้วอยู่เฮือนมันผู้แล้วเราอ่ะไปใส่
โอ้ยบัดแล้วจังเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิกินตำหอยน้ำ
อ๋อ
ไปโม่บุญเพราะว่า
แม่น้องวิก็
เอาลูก
อืม
ห้อยโม่บุญได้เขายกเลิกแล้ว
เข้ามาน้องจอย
บ่ได้กินเผลอบะ
อ้า
เขากินเลยไหน
สิกินแกงหน่อไม้ก็บ่ได้กิน
ตำหอยหรือนี่ มีแต่หัวหอยชัดๆเลยอ้าบัวบ่าเอ้ย
มาเด้อบ่พา
มาแล้วแม่บ่พา
เข้ามา
สิบปีเห็นกันเถอะหนึ่งมาแล้วแม่
เนาะ กินจ้ะ
อืม
เอาตามหอยอีหลีนี่
สิบปี
อืม
อืม
เอาตำหอยอีหลีนี่แหล้ว
เข้ามาน้องจอย
ตัวบ่ได้
เฮาหาก็กินตำหมักหุงอย่าง
ตัวบ่ได้ไปเรียนเองบ่ฮะเองโอ้ยตัวอย่ามาว่าถึงเองบ่ไปเองก็เรียนหนังสือคู่มื้อนี่แหละมื้อนี่แหละอาจารย์ค่ะ
น้องจอยนะฮะก็ลงมาแต่
อาจารย์ออนไลน์บ่
พาก็ลงมาแต่เทิงเอง
มาแต่เรื่องเฮือน
อาจารย์ออนไลน์
เออ
ชิมเริ่มมังทวน
อืม
ยัง
หักต้มซื่อๆหรอกต้ม
เก็บแล้ว
พูดนะ
เออ
ซื่อๆบ่ได้ใส่หยัง
มันเป็นแผดนะให้เป็นเท่าตัวน้อยเนาะ
ต้มกินซื่อ
ใส่ผูกกันบ่
เออแผดแผด
ชิมแล้วแล้วซื้อซอยบัดนี้
โอ้ยอันนี้ก็ใจ
โตก็ใส่ได้
ๆแต่ลูกคืออยากขายพี่เนาะ
บ่โตก็โตเด็ก
น้อย
จงหาพัน
อยากขายพี่น้อง
อืม ที่มันกินเอ่อต้มมันกินแล้วอะไรให้ชื่อซอยพี่เนาะเอ้ย
อันนี้มันสิเป็นใส่เสียอืมเสือผู้ใต้ นี่นะเฮ้ยมันรุ่นเดียวกันนี่เราเห็นบ่นี่
อ้
ขายบ่แพงหาพัน
รุ่นนี้
อืมเห็นอยู่
แล้วสาวแหล่เรามาเอาน่ะเจ็ดโตว
นี่คือกันเลยเนาะ เนี่ย
รุ่นนะเฮ้ย
รุ่น รุ่นพวกน่ะกับกางเกงแฟชั่น
บ่ นี่นะรุ่นรุ่นเอเวลใส่นี่นี่ใส่ส่งอันนี้เขาเจ้าหมักมาเจ้าสิเบิดเลยส่งอันนี้นะ
อืม เฮ้ยเอาแม่ไปใส่ขู่เองเองสีดำ
ยังเลย
กางเกงแฟชั่น
เอาของเจ้าสีดำสิ
อืม
อ๋อมันจักหาแล้วกินหอยแล้วหาแล้วเบิ่งศพ
เบิ่งไงพี่น้องเอาไปใส่ขู่กันเหมือน
เออ
ได้
อืมมันคือสิ่งโคตรสิ่งโคตรแฮะ
จริงเหรอ
เมื่อยนางบัดยามสีนางเมื่อยหันใจออกกันดึงตุ๊ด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 
ตุรุดลุ
มันยามยามการหายใจกับปิดไว้ก่อน
ผักเนาะ
อ๋อตัวนี้มันเป็นใบรับรองกางเกงสกิน
แซ่บบ่แซ่บดอกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เอิ้นมากินน้ำกัน
แซ่บพี่น้อง
ส่งรุ่นนี้อะขายดีกว่าหมู่
อันนี้ยังเหลือบอกกี่ตัว
มาโมบุญพี่น้องเอ้ย
อืม
เออเสือตัวนี้คล้ายๆเสือผู้ชายผู้หญิงใส่ก็เออผู้หญิงเนาะ
มาแล้วเพราะว่า
โมบุญให้บ่าวน้อยนะบ่
เออผู้ชายนะมันบอกคือปานไหน
อืม
ป้าผู้ชายใส่
มาแล้วเพราะว่าบ่แม่นบุญมือนี้ภาษาเขาเจ้าเปลี่ยนยกเลิก
โหยดิบ่แม่นน้อย
เออโหย
เออ
อ๋อก็เรียกว่าบ่าวน้อยที่สว่างนะ
โอ้บ่แม่นอันนั้น
แล้วแล้ว
อืม
แล้วนะ
เพิ่นมาอันนี้แล้วงานแจกอันนี้แล้วเพิ่นน่ะเขาประกาศเมื่อวานนี้บ้านเฮาน่ะก็จะซุมเฮาก็สิไปคือกันซุมเฮาก็บ่ฮู้
แต่
ไป
เออ
รุ่นนี่รุ่นเนี่ยไปแก่งกอกลายบ่พาเลย
เจ้ามาในเฮือนบุญเขาเจ้า
อืม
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 สิมาโม่บุญน้ำบ่าวโหย
อืม
รุ่นนี้ก็งามคันว่าเสือคันผู้ใหญ่ใส่เนาะค่ะ
แต่ว่า มาแล้วเพราะว่ายกเลิก
มันรุ่นผู้ใหญ่แน่มันจะมีรุ่นวัยรุ่นและรุ่นผู้ใหญ่
เอา น้องวิมาไหมลูก
เอาไปร้อยเห็นยังอะนะ
เอาเห็ดหยังอันน่ะ
บ่ลูก
ป้าจริง
มาเด้อแหละ
งามอี
เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะบ่
ทั้งเป็ดทั้งไก่
งอกับแม่ บ่เลย
โตกะมาเรียบๆบ่
อีนั่งควงไก่ไว้
เรารับไก่
เออ
มันได้มีเสือ
ไว้
นี่นั่งหลัดมากับไก่เบิ้ง
คุ้มเลย
อืม
เบิ้งไอ้คนเขาในซะ
เอาลูกไปไว้
ฉันน่ะคน
ยังบอก
ไม่ใช่หมาเบิ้งให้เขา
อ่ะอันน่ะ
อี
แน่
บอกว่า
นั่งเสียคุ้ม
บอกว่าให้ไอ้เย้ถามเอาลูกไปไว้
มาห้อยบ่าไว้
เอ๊ะเขาทางนั้นบ่
มัน โชว์อะไรเนี่ย
มาห้อยลายบางคะแม่
ผักอยู่ได้มันสิเป็นแบบนี้
อืม
มาเชอรี่
ถูกบ่ไป ถูกบ่ไปขายเขาขายเลยสิบหาพันบ่บ่ค่ะ
ไม่ได้ขวมคือ
อืม
แซ่บบ่ตำหอย
จัดเลย
ชิมหน่อย
หัวหอยบ่
สบายดีพี่น้องอย่าบ้าง
เอ้าบังไม่ได้บ่เห็น
ชื่ออยู่ไปน้ำลาโลละ
อย่ามาลูก
เดี๋ยวมัวเอาด่าให้เขาเจ้าเบิ่ง
สิบบาท โลห้าสิบบาท
หอยนะ หอยนะ
อืม
เออเสือตัวนี้มันสิ
สบายดีพี่น้อง มาลองตำสม
จำจบเลยใช้
อันนี้แบบโซ่อะไรหน่อยๆแล้วของพ่อ
ตำหอย
ตำมาหอยบ่เนี่ย
เฮ้ยอย่าบอก
เห็นแกะเพิ่นนะ
อันนี้มกไก่ใช่ไหม
อืม
พ่อบ่เห็นเลยพ่อ
โอ้ยเสือแผ่เท่านี้ยังบ่ไป
เนาะ
เห็นกับผมเป็นหยดอกแม่พ่อง
อยู่วะ แม่เสือแผ่ทั้งยังบ่ไปอยู่ของเฮามีตัวหนึ่ง
เรายันบ่เห็นแม่เรา
อืม
เฮ้ยมีแต่ลึกกับลึก
เจ็บขนาด
เราย่านบ่เห็นแม่เราบ่เราบ่เห็นแม่พ่อง
มีแต่ลึกกับลึก
เมื่อนี้รู้สึกว่าเจ้าบ่อยากไปโรงเรียนแม่นบ่ลูก
บ่มาหาแต่เฮิงก็งามขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
แม่นบ่
อืม
สงสัยอยู่แต่เฮือน
เฮ้ย
งามขึ้นกว่าเก่า
ตื่นกันพี่น้อง
หาก็ได้อยู่หาก็ได้อยู่เฮือนนะ
เพิ่นตื่นกันเพิ่นบอกพ่อกันเทิง
ยังสิว่าอะไร อืม
อ๋อมันมีหลายแบบอีหลีเนาะซะเสือรุ่นนี้เนาะเอาน่ะ
แม่น
เอาน่ะ
เท่าไหร่อะ
เจ้าว่ายัยบอกหาบอกให้ยายถามว่าพี่
ไม่แรกตัวน้อยๆแบบนั้นอีจืดถ่ายแล้ว
แว่มาแต่หกอะไรน่ะ
บ่แม่นสิไปอีกแล้วบ่
ถ้าบ่ได้ไปมื้อนี้เฮามื้ออื่นนั่นจังไป
คอยตายยัง
พี่น้องเอามังถั่วมาเจ้า
สิบอกให้เต็งเอาลูกตัวเอาผัวก่อนซะเฮ้ย
ไม้ซาโบเบิง
อืม
ฮะก็สิบอกให้เต็งเอาลูกตัวเอาผัวไปก่อน
เอามาปลูกเอาเองนี่
อืมเขาปลูกเอง
หากะเก็บเออ
ต้องหาพันเหรอ
อืม
คงหาพัน
อืมยังบอกไปฝาหันขาเขาขาย
ฝากเงินห้ามาไปเตียง
อืม
หากโมโหจักได้ขายหรือเปล่ายังบ่ได้ไปเบิ่งเลย
น้องน้องเพชรอย่าน้องพูดอะไรลูก
กัน
งามงามอะทอด
ตัวนี้ก็ห้ามแบบคล่องคอก็ได้ แบบเอาขึ้นก็ได้
ขายถือกูหันค่าได้อันนี้น่ะอืมอยู่หันค่าเขาขายขีดหนึ่งเขาขายสองขีด
เออ จะได้ก่อนนี่หาพันกี่
หาพัน หาพัน
หาพัน
พอดีห่อข้าวต้มเทื่อหนึ่ง
พ่อซื้ออยู่บ่
พอซื้อ
พ่อซื้ออยู่บ่
ข้าวต้มเทื่อหนึ่ง
คือโบส่งเขาไปเฮือนบางคงนำ
จะสิส่งไปแนวใดเขาเจ้าก็มีเขาเจ้าว่า
อืมเดี๋ยวบ่
ถุงหนึ่งหาพันวะเนี่ย
เฮานะเฮ็ดหวานดอกเฮานะคันเฮาน่ะ
อืม
หวานถั่วดำ
ใช้น้ำถามเอาตัวใดแหละลูก
ใส่บังคลาม
ยังยังเลือกยังเลือก
ยังบ่ทันได้อีแม่เอ้ย
บอก
บ่เคยใจเสือก่อน
มา
นั่งทำนะใส่อันนี้ก็ได้ตัวนี้น้อย
มามันก่อน
เออ
แน่นั่นแหละ
มาให้มันเน่า
อีหยังก็ใส่คือนะมัน
แน่นั่งทำ
เสือคุ้ม
เส้นกับต้มให้
นั่ง
อีกเฮ้ย
มันสุกจะ
บ่
อันนี้
เอาใส่
ได้
ต้มให้สุกเลย
เสือลูกไม้งาม
เพราะว่าปังคลามมันสุกไว้
แม่น้ำให้ก็จะเสือคุ้มหมอนี่
งามได้ตัวนี้
เอานี่มาเอาเองก็ให้ตัวเอาลูกเนาะ
แล้วก็ต้มหวานใส่
พอแล้วค่ะ
บ่โบน่ะสิใส่ได้อยู่
ค่ะเอาไปยังไง
เอาพอแล้วติ
สิใส่ได้
น้องแม่ก็ใส่ได้
ใส่หวานสักครู่
อืมเฮาน่ะใส่บ่ได้
ต้มสักกะแลม
โย
อันนี้ก็แมนโอ้ยเสือตัวนี้เมื่อได้โปรโมทเสือเสือตัวนี้ขายดีผู้ได้มาเอาก็เสือละแปดตัว
ดูว่าสิใส่ ข้าวต้ม
ประวางแปด
ปะแม่
ละลองสี่
เออ
เท้าคอ
เอากินแล้วไหมข่าวกินแล้ว
เสือนี่
สอง
สี่
เสือนี่
เจ้าพอสี่
เอามาลูกให้อีแม่
เขาว่างไว้เฮ้ย
ตัว
ไปนะ
ทานในเตียง
วิ่งเนี่ย
แม่
อืม
เนี่ย
มีขางวิ่ง
ง่าย เนาะ
บ้านนี่มันจับ
ใส่หนุ่มนอน
ใส่ก็มวน
ตูด ตูดตูดตูด
ตัวที่หาพันกี่
น้องวิมาไหมลูก
อันนี้นะ
โอ้
ตัวนี้ตัวที่ขา
กดก็ได้กดเอาขา
พวกนี้
ได้บ่นะ
ขึ้นเนอะ แม่กด
แม่เสือแพ้ท่านตัวละร้อย
ตกตกลูกตกแขนยากว่าเก่าเอ้า
พวกนี้นะ
เอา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 ไหม
ปกติก็ขายตัวสี่สิบอันน่ะมันจะสิเอากับสิใหายตัวละร้อย
เย่เย่
บัวพันเอาตัวใดแล้ว
ยัง
ยังพันได้
เลิกโลด
เอารถบัวพานนะแล้ว
โปรพิเศษนะเฮิงๆมาเถื่อหนึ่งสิให้ต้นละร้อยเบิดทุกตัว
น้อยๆเรานะ
พี่น้องเอ้ย
อืม
ใจดี
เด้ไหนอีแม่นะพ่อ
ฉันมีโปรพิเศษมื้อนี้พี่น้อง
โปรพิเศษพี่น้องเลยไอ้ซาบัวผ้าเลือกเอาโลด
พระชาบัวเอาเลยค่ะ
อะโปรคือกัน
บ่เดี๋ยวชาโบเอาแพงกว่าบัวพา
ลำเอียงลำเอียงมันแบบนี้เนาะ
ตัวกูว่าไปใส่เลย
เองหูซึกว่ามันโซพุงเกินไปเองมีขีดโถ
งามเลย เออเนาะเออนี่นะมันก็มีน่ะ
เออ
คือว่าแล้วคือมือ
มันก็มีซ้อน
งามใด
ตัวหูบอกว่าเองซื้อเสือสีขาวซิปโต้แล้วนี่นะเองมาแล้วเองเมาแต่พวกผู้โต้นั้นมีแต่แบบงามอีหลียอมหับเลย
ตัวนั้นมันเขือมันแห้ง
งามงาม
มันขึ้นไปหาทางเครื่อง
จ้า
ได้เอื้อยมาตอนน่ะบ่พอก็จะเอื้อยได้ตอนนั้นน่ะ
หมอลำ เออ
มามื้อน่ะพอดีเพิ่นเอาขึ้นเลย
ลุกขึ้น
เออ
เออ
แม่นมามันหาก็ได้มือหนึ่งสองมือนี่เองโพสต์ลงเองก็เอาขึ้น
โอ้ทำมาบ่ทันใช่เนาะ
อืม
ทำมาบ่ทันของอุ้ยตัวนี้แหงขักเฮ้ย
อี
งาม
เพราะว่าตอนนี้มันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้นะแต่มันก็ใหญ่เติบเลยนะอุ้ยดำเบิดเฮาใส่เสือตอนนี้
บ่ดำบ่ดำ
ดำ
บ่
ดำเบิด
เสือ
ดำ
แบบเสือลายดอกไม้ซากุระงามกว่า
กำลังเลือกพี่น้องเนาะ ท่านน่ะเลือกเสือท่านน่ะกินตำ
ใส่ลุงใส่บาทเลยใส่
ทางก็กิน
หอย
สินและใส่บาทใส่
ทาง
ไอ้ใจ
สิน
นี้
ป้าป้าเหมือน
ไอ้ใจ
กิน
อันน่ะเหมือนบ่อยากซื้อจ้อยอยากซื้อโบมันบ่อยาก
ไข่ซาโบนะ
ไอ้ใจ
มันก็งามนะ
ไอ้ใจตัวสีชมพูอ่ะ
โอ้ยลูกจะเอามีดไปเห็นยังเอ
นี่ในท้องนี่
อ
อิหยัง
ในท้อง
เอามีดเอามีดสิ
ตัวที่ว่าเป็นสีชมพู อัน
ถ้ามีหน่อไม้แซ่บเลยเนาะ
ลาย ดอกซากุระน่ะ
ไปตำ
อืม
งาม
แม่น
นี่ใส่ดอกซากุระ
เมื่อวานเนี่ยไปตลาดโดเขาซื้อมาโลหนึ่ง
นี่ใส่
ทั้งที่จะตกออก
โลผ้าตำ
นี่ใส่
วัน
อืม
ใส่ดอกซากุระ
วันอังคารเนาะ
เออเห็ดน้ำ
ในท้องนี่
เห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อันนี้นะ
อืม
แซ่บเลย
ตรงพี่
นี่นะ
เออ
ซากุระ ไม่เหมือนน้องเอกว่าเสือซากุระสาวตัวนี้นะ
บอกพี่น้องท้องเช้านี่มีความสุขพากันละก็เรื่อยๆเครื่อง
อันนี้นะดอกซากุระดอกพูตัวนี้นะงามกว่าต้นตัวนี้นะงามกว่าตัวนี้
บ่พามีตัวใด ถือสีถือใจแหละบ่พา
ยังยัง
ป๊าดจะมาเลือกยากเนาะเสื้อผ้าน่ะ
เอ้ย
เบิ่งงานแต่ละโต๊ะเพิ่นลื้อออกมานี่บ่เกรงใจเจ้าของเลย
เอาเลยนะ ไปซื้ออยู่ห้างมันลมรอลมรออยู่เพื่อน
แซ่บๆพี่น้องแซ่บบ่แซ่บมา
ไปเลือกถึงกับเกรงใจก็เจ้า
แซ่บบ่
อันนี้เอาโลดเบิดมือก็เอาโลด
โอ้อันนี้ป้าเอาเด้อป้าเอ้ย
อืมงามไปกันยังต้นต้นหนึ่งแบบนี้
ของเจ้าสีหยัง
ที่ขาวคือกันเนี่ย
แม่นนะน้องไผ่อันนี้น้องไผ่ว่าเอาสี
มันจะมีแบบนี้แขนยาวแขนสั้น
แขนมันงาม
นี่จะไปกองเฮียนแต่ลูก
มันจะมีแขนยาวแขนสั้น
อีพ่อน่ะไปใส่ไปเพื่อนดีน่ะ
ไปกันดิเบิดมือสองยามมือ
เบิดมือเบิดคืนสองพ่อแม่
สองสามมือหมูสองบัวเมียเที่ยว
มาเด้อพี่น้อง
เที่ยวกันดี
กินเหล้าเนื้อหัวหมวนมื้อนี้
โอ้ยมีคนเบิ่ง
นั่นเฮาต้มบ่ได้ใส่หยังใส่เกลือซื่อๆ
กินโหลดหุ่น
กินหลดหุ่น
บ่จักหล่นบ่หล่น
กินโหลดหุ่น กินโหลดหุ่น
พี่จี้ตัวนี้จะบ่ทันหายเบิดแม่นบ่ซ้ำยังเป็นกระซ้ำอยู่เนาะคือว่าแหละสม
พอเลยอิ่มละ
เป็นห้างเก็บ
สมกับแม่
เสือนะ
เด้
สมกับแม่ใหญ่กับสาวนวลโอ้ฮะ
บ่เฮ้ยมันเสือนะ
ยังก็
มันเสือนะ
อันนี้มันโอ้ยผิดก็ได้
อันนี้สูตร
มันเป็นสูตรเด้
คอยกับสูตร เอาเมียอะไรได้สูตรหนึ่ง
อันสีมัน
ว่าสูตรแม่มดเลย
เออเสือเลย
ได้เฮ้ย
แบบไหน
เอาให้เพิ่นเบิ่งแน่สุดแม่มดนะ
พี่น้องเขาสิจบเลยบ้านพอกันคลิปหน้า
ไป ไปนุ่งอยู่ปากซองก็เจ้าเลี้ยวเบิ่ง
พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง
อืม มื้อนี้ซาโบมาเฮาก็ตำหอยสู่เรากิน
ขอบ
ให้
ขายของให้เราพร้อม
ขอบใจหลายๆเนาะเอามาให้ขายให้พ่อพี่น้องเอามาซื้อกินแล้วแล้วก็ให้ซื้อซอยน้ำเพิ่นว่า
ไก่ของเรามาเป็นลูกค้า คุ้มบ่
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
บ๊ายบายเพื่อนทุกคน
อันนี้ก็สุดบ่อันนี้ก็ได้
บ๊ายบายบัวผ้า
บ๊ายบาย
แม่น
มีแต่ผูงามๆเลยมือนี่
ตัวนี้
สาวสีสว่าง
ตัวอูดออยู่ไหม
เอามันคือบ่ได้
งามเบิดเลยนี่งามเบิด.